อ่ะทีนี้วิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ใช่ไหมคะมันจะอยู่ในหน่วยที่4ในเรื่องของการเริ่มต้นงานและการพัฒนาอาชีพแต่วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเริ่มต้นงานซึ่งทุกคนน่ะจะค่อนข้างเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยการเริ่มต้นงานเนี่ยมันต้องเจอกับอะไรบ้างมันต้องทำอะไรก่อน อ่ะวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเริ่มต้นงานวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็การปฐมนิเทศแล้วก็ระบบพี่เลี้ยงเรียน4หัวข้อนี้ก่อนนะทีนี้การอาชีพและการพัฒนาอาชีพเผื่อไม่ทันค่อยไปเรียนสัปดาห์หน้าการเริ่มต้นงานเขาบอกว่า เวลาที่เราจะเริ่มต้นงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่อะค่ะโดยส่วนมากแล้วอะค่ะถ้าเขาจดทะเบียนอะมันจะต้องมีการเซ็นสัญญาสภาพการจ้างงานเซ็นไปเพื่ออะไรเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทั้งสองฝ่ายว่าจะไม่ถูกเท นายจ้างก็มั่นใจว่าเขาจะอยู่กับเราตลอดลูกจ้างก็จะมั่นใจว่าอ๋อเขาจะจ้างเราตลอดระยะเวลาที่กำหนดในสัญญาแล้วเราจะได้อัตราค่าจ้างเงินเดือนตามที่ได้ตกลงกันและทีเนี้ยอันเนี้ยก็คือในเรื่องของการเซ็นสัญญาในภาพรวมเวลาที่เขาเริ่มต้นงานแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็นห้างร้านที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นร้านค้าแผงลอยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องทำสัญญาก็ได้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงที่สองคนน่ะตกลงระหว่างกันก็ได้ ทีนี้การเริ่มต้นงานเขาบอกว่า เวลาที่เริ่มต้นมันก็จะมีหนังสือว่าจ้างงานอันนี้แหละมันคืองานที่จะให้ทำให้เราไปเขียนในหนังสือว่าจ้างงานใช่ไหมคะว่า ให้จับคู่กันสองคนอย่างเช่น พรพันธ์กับภัควัฒน์จับคู่กันคนนึงให้เป็นนายจ้างคนนึงให้เป็นลูกจ้างแล้วก็เขียนหนังสือที่ครูแนบให้อาจจะไม่ต้องปริ้นออกมาก็ได้ใช่ไหมมันลำบากเราก็แค่ พิมพ์ลงไปในรูปนั้นเลยอ่ะเอาข้อความอ่ะแปะใส่ไปได้เลยเอาง่ายที่สุดไม่ต้องซีเรียสของแค่มีส่งพอนะงานนี้5คะแนนส่วนอีกงานนึงเมื่อมีการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กเขาก็จะต้องมีการทำงานเพื่อทดลองงานว่าผ่านโปรไม่ผ่านโปรนั่นแหละก็จะมีหนังสือประเมินการว่าเขาอะผ่านการทำงานหรือไม่นะคะผ่านการทดลองหรือไม่เราทำ2ฉบับนะคะ5คะแนน ทีนี้ การเริ่มต้นงานเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมแรกขององค์กรเลยที่แบบบุคลากรใหม่สมควรต้องผ่านการเข้าร่วม เพราะว่ามันการจะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เนี่ยต้องผ่านการเข้าร่วมในส่วนนี้ก่อนนับว่าเป็นจุดแรกหากข้อสอบถามว่าการเริ่มต้นงาน เป็นส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอบเลยเป็นส่วนแรกผ่านหูผ่านตาก็ตอบไปเลยทีนี้ต่อไป ชิวๆหลักเกณฑ์ที่สมควรปฏิบัติต่อการ ต่อบุคลากรใหม่ก็คือแบบว่าก่อนที่บุคลากรเนี่ยจะเข้าเป็นสมาชิกอย่างสมบูรณ์อ่ะเขาอ่ะจะมีการทำอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าการบรรจุหน่วยงานบุคลากรเนี่ยมีหลักเกณฑ์ที่จะปฏิบัติต่อพนักงานใหม่ยังไงก่อนที่จะบรรจุอันนี้คือเรื่องก่อนที่จะบรรจุนะ ถ้าเกิดข้อสอบถามว่าก่อนบรรจุทำอะไร แล้วก็ตอบไปเลยการทดลองงานอย่างเงี้ยค่ะ หรือการปฐมนิเทศ ก่อนบรรจุจะมีการทดลองงาน ทุกคนน่ะจะต้องทดลองงานอยู่แล้ว โดยปกติตามกฎหมายให้120วันนะถ้าคุณจำไม่ผิดแต่ทีเนี้ย ช่วงการทดลองเนี่ย บางบริษัทนะคะอาจจะมีการทดลอง ต่อโปรก็ได้ อย่างเช่น 4 เดือนแรกไม่ผ่านให้ทดลองใหม่ไปอย่างเงี้ยค่ะเรื่อยๆ หรือบางบริษัทคิดว่าคุณไม่มีคุณสมบัติไม่ผ่านการทดลองงานหรือไม่ผ่านโปรอะค่ะ เราก็จะไม่ได้รับการบรรจุ แต่ถ้าเราผ่านโปรเราก็ได้รับการบรรจุเท่านั้นเอง
แต่ร้อย แกคนฉลาด
ต่อไปอันที่สองคือการปฐมนิเทศ
ที่ทำงานอยู่ฝ่ายแกที่ฝ่ายตอนไปอยู่แก
ใครเปิดไมค์คุยแข่งกับฉันเดี๋ยวตามสิงถึงบ้านเลยเดี๋ยวเถอะ
ต้องเตือน บอยเนี่ย มีอะไรมาปุ๊บ
ฉันว่าสรชัดชัวร์ไม่ใช่โทษผิดแป๊บนึง
ที่การเลย คุณจะมานั่งอ่านเมลแค่อ่านเมลมันจะขึ้นกับคุณนครกับคุณจินดาเนี่ย
สรชัดนินทาฉันได้ยินหมดเลยนะ ฉันอยู่ฉันถูดีนะสรชัด
พี่บอกแกร้อยรอบแล้วว่าไม่ต้องมาเมล
อ๋อเหยียบไปเป็นร้อยเลยสรชัด
อ่านเมลไม่ตอบ เมลแกอ่านไม่ทันต้องคอยลบ
โอ้ย แล้วเปิดไป
ไม่เอา
แต่
แล้วไม่สนใจฉันด้วยนะเฮ้ยสรชัดปิดแล้วนี่หว่าป้าสายพิน
ทำงาน
ความเหนียวใจอยู่แป๊บอันนี้เราอยู่หน้างานต้องการ
ป้าสายพิน อะไรเราจะไม่ว่าป้าเขาการ
ไม่ต้องอาจารย์
แต่นั่นแหละคือเขาอยู่ไกลกัน
ปฐมนิเทศต่อไปหัวข้อที่สองคือการปฐมนิเทศนะ
เอ็มเนี่ยเขาอยู่ไกลกับเรา
การปฐมนิเทศก็คือทำไม
เขาก็ต้องเมล นะ
ก่อนที่บุคลากรใหม่
ต้องทำงาน
จะเข้ามาทำงานอ่ะมันต้องมีการเรียนรู้เรื่องราวเราต้อง
บอกแกร้อยรอบแล้ว บอก ก็งอน
รู้ประวัติรูปแบบการทำงานวัฒนธรรมองค์การก่อน
พูด ทำงานปรับตัวไม่เป็น
เพื่อให้เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับองค์กรได้อย่างเหมาะสมในเวลาที่รวดเร็วแต่หากไม่มีการปฐมนิเทศได้ไหมในบางองค์กร
บอกไม่ต้องเมลเนี่ย เมลไปเจอบอยบอยเจอเขา อะไร ของที่ เราไปอ่านเมลแล้วมันน่าเขียน
ได้แต่เขาใช้วิธีระบบพี่เลี้ยงเอาก็ได้เหมือนกัน
ถ้าจะเขียนมาใส่แปะรูปนะหรือว่าใช้เวลาเมลมึงไม่ติด
ใครก็ได้เตะ
อาจารย์
นะ
ป้าสายพินออกไปหน่อยฮะ
เขียนมาเขียนไปงาน
อาจารย์ ไม่เขียน
จ๋า
ใส่รูปอะไรเรียบร้อย
ได้ยิน
ดู
กวน
ครูไหมเนี่ย
ดีแต่ว่าเรางานมันไม่เหมาะกับงาน
หนักมาก
เนาะ
เรา
เสียงดังเนาะ
งานเราต้องการเดินงานปั๊บ
แล้วครูจะเตะป้าสายพินออกไปไงอะแชทไปหาป้าได้ไหมอ๋อนี่ครูปิดไมค์ป้าสายพินได้อะครูปิดแล้ว
ที่เสร็จก็ถ่ายรูป
แหมโอเคครูปิดไมค์ป้าไปแล้วได้ยินนะพูดต่อเลยนะ ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลยอาจารย์ สุดยอดเลย
ป้ารู้ ฮะสรชัดโอเครู้เรื่อง อ่ะต่อนะ อ่ะทุกคนได้ยินครูป่ะ
ชัดมาก
ได้ยินครับ
อ่ะโอเคงั้นพูดใหม่ในเรื่องของการปฐมนิเทศนะ โอเคการปฐมนิเทศเนี่ยก่อนที่คนหรือพนักงานหรือบุคลากรอ่ะจะเข้าทำงานใช่ไหมคะก็จะต้องมีการปฐมนิเทศในบางบริษัทอ่ะอาจจะไม่มีการปฐมนิเทศก็ได้แต่ใช้เป็นระบบพี่ดูแลน้องประมาณนั้นนะคะมันก็เหมือนการปฐมนิเทศแหละแต่แค่ไม่ได้จัดเป็นกิจจลักษณะแต่มันต้องมีการปฐมนิเทศไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมการปฐมนิเทศมันจะทำให้รู้เขาเรียกว่ารูปแบบการทำงานประวัติองค์การเรื่องราววัฒนธรรมองค์การเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราอ่ะปรับตัวเข้ากับองค์กรได้ง่ายอย่างรวดเร็วสังเกตว่าถ้าเราไปทำงานอ่ะมันต้องมีการปฐมนิเทศถ้าบริษัทที่เล็กๆเขาอาจจะไม่ทำการปฐมนิเทศเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณอาจจะมีแค่แบบเขาเรียกว่าคู่มือในการทำงานให้เฉยๆแล้วก็ฝ่ายบุคลากรเนี่ยก็แจ้งการปฏิบัติงานแค่นั้นแล้วแต่องค์กรไม่มีผิดไม่มีถูกบางบริษัทอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ การเริ่มต้นใหม่ของพนักงานเนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกประทับใจในครั้งแรกหรือให้เกิด first impression ถ้าเราเป็นบุคลากรเราต้องทำให้ลูกเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาทำงานใหม่ที่เราสรรหามาเนี่ยให้เขาเกิดความประทับใจในครั้งแรกเพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเราได้นานๆ แต่ ในทางความเป็นจริงแล้วบุคลากรมักจะแบบว่าไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไม่อยู่อะไรประมาณนี้แต่จริงๆในหลักการคือต้องทำให้เขาประทับใจในครั้งแรกก่อนเพราะว่ามันจะมีผลต่อประสิทธิภาพของงานถ้าเขารู้สึกดีเขาปรับตัวได้ประสิทธิภาพของงานเราก็จะมาคิดแค่นี้พอทีนี้ วัฒนธรรมองค์การครูข้ามไปที่วัฒนธรรมองค์การเลยนะก็คือวัฒนธรรมเนี่ยมันคือแบบแผนของความประพฤติของบุคคลใช่ไหมคะที่ทุกคนจะต้องทำองค์การก็คือการรวมตัวกันจากบุคลากรใช่ไหมคะมารวมตัวกันก็กลายเป็นองค์การที่นี่วัฒนธรรมองค์กรมันก็คือข้อกำหนดพื้นฐานหรือวิธีการปฏิบัติของคนในองค์กรนั่นแหละวัฒนธรรมองค์การถ้าเราพูดเป็นตัวหนังสือเรางงเช่น วัฒนธรรมของบริษัทของพี่สายพินน่ะมีการไหว้กันมีการทำงานแบบว่า กินได้อย่างเงี้ยก็เป็นวัฒนธรรมองค์กรหรือวัฒนธรรมองค์กรบางอันอาจจะห้ามกินนะห้ามพักผ่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่วัฒนธรรมคือมันเป็นข้อกำหนดพื้นฐานหรือเป็นวิถีชีวิตที่เขาทำกันอยู่ที่เขาปฏิบัติกันอยู่ในองค์กรน่ะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยตัวอย่างเช่นบริษัทของคุณอะไรนะคุณท็อปจิรายุทธที่ดังๆตอนนี้ที่ทำเรื่องของบิตคอยน์บริษัททำบิตคอยน์ใครรู้จักมั่งวัฒนธรรมองค์กรของเขาด้วยความที่เขาเป็นคนรุ่นใหม่ บริษัทเขาเติบโต 600% ภายใน1ปีเห็นไหมว่าถ้าทำองค์กรมันมีผล กับยอดมีผลกับประสิทธิภาพของงานและมีผลต่อประสิทธิภาพขององค์กรบริษัทของคุณท็อปจิรายุทธเนี่ย เขาทำบิตคอยน์ บิตคอยน์คืออะไรก็คือที่เราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วมันเป็นสกุลเงินอย่างหนึ่งอะค่ะทีเนี้ยคุณท็อป วัฒนธรรมขององค์กรของเขาก็คือที่คือเคยดูนะคะในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ของเขาวันหลังจะเอาเคสมาให้ดูเขาให้พนักงานหิวเมื่อไหร่ก็กิน ง่วงเมื่อไหร่ก็นอนเพราะเขามองว่าการที่พนักงานง่วงก็จะไม่ได้งานที่มีประสิทธิภาพถ่างตาไปก็เท่านั้นเขาเป็นคนรุ่นใหม่เป็นเจนใหม่ระบบการทำงานเลยค่อนข้างเหมือนฝรั่งองค์กรของเขาเลยเติบโตภายใน1ปี 600% นะคะอันนี้ก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่มันส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานทีนี้ต่อไป ครูจะพูดถึงในเรื่องของการผสมนิเทศอีกนิดนึงถ้าถามว่ามันหมายถึงอะไรเราไปอ่านเองก็ได้เนอะมันก็คือกิจกรรมที่องค์การจัดทำขึ้นนั่นแหละเพื่อต้อนรับบุคลากรใหม่ ให้เขาคุ้นเคยกับองค์กรให้เขารู้จักระเบียบให้เขาปฏิบัติงานได้อยู่นานทำให้เขาอะค่ะ ใครอยู่แล้วใครอยู่แล้วอ่ะทำให้เขาอะค่ะปรับตัวเข้ากับองค์กรได้เพื่อสร้างประสิทธิภาพให้กับงานแค่นั้นเอง วัตถุประสงค์หลักของการปฐมนิเทศของบุคลากรนะคะหนึ่งก็เลยช่วยในการปรับตัวที่ครูบอกแหละก็พูดไปแล้วเนาะให้พนักงานปรับตัวได้ สร้างความประทับใจให้เขาเพราะว่าถ้าเราสร้างความประทับใจได้ทำให้เขาภูมิใจเขาก็อยู่กับเราได้งาน แล้วก็สร้างการยอมรับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลัก สมมุติว่าเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่ครูอาจจะออกข้อสอบว่าข้อใดไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของการปฐมนิเทศ อะไรที่ไม่ใช่3ข้อนี้ให้เราเลือกตอบอันนั้นนะ ง่าย ต่อไปอันนี้บอกข้อสอบไปด้วยในตัวสไลด์บทนี้เดี๋ยวครูจะเอาไปออกข้อสอบนะ ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฐมนิเทศมีใครบ้างหนึ่งเลยก็คือผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ในการตัดสินใจในอนาคต ในการกำหนดทิศทางและนโยบายขององค์กรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมนี้ แต่กิจกรรมนี้จะต้องได้รับความร่วมมือจากบุคลากรกลุ่มต่างๆขององค์กรนะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ อย่างเช่น หน่วยงานทรัพยากรมนุษย์เนี่ยก็ต้อง ทำงาน support ผู้บริหารระดับสูง เพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ผู้บริหารระดับสูงเป็นคนตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการปฐมนิเทศ แต่เขาไม่ใช่พนักงานปฏิบัติการมาจัดสถานที่ปฐมนิเทศไม่ใช่นะ เขาเป็นเพียงคนตัดสินใจคนคอย support ทีนี้หน่วยงานทรัพยากรมนุษย์หรือฝ่าย ทรัพยากรบุคคลนะคะเขามีหน้าที่โดยตรงในการวางแผนเลย เรื่องนี้จะเกี่ยวกับ สังเกตว่าวิชานี้ มันจะเรียนเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลนั่นแหละ หน่วยงานทรัพยากรมนุษย์เนี่ย สมัยแต่ก่อนนะคะมันจะมีการจัดการทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นแผนกการจัดการทรัพยากรมนุษย์เลยนะ แต่ด้วยเดี๋ยวนี้ครูไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่ไหม แต่ในสาขาการจัดการเนี่ยมันก็สามารถไปปฏิบัติหน้าที่ในการเรียนในการเป็นฝ่ายบุคคลได้แล้ว มันมีวิชานี้เข้ามา เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่ต้องไปเรียนเต็มๆขนาดนั้นก็ได้ เรียนในสาขาการจัดการ เราก็จะสามารถไปต่อยอดได้เยอะ ไปอยู่สายงานโลจิสติกส์การผลิตหรือทรัพยากรมนุษย์ได้ เราเรียนการจัดการเนี่ยได้เปรียบ มันไปได้หลายงานมาก เพราะเราไม่รู้อนาคตว่าเราอ่ะจบไปแล้วจะทำอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นถ้าเรียนการจัดการมันต่อยอดได้เยอะกว่า หน่วยงานทรัพยากรมนุษย์ก็คือฝ่ายบุคคลนั่นแหละ ที่เขารับคนเข้ามาคัดเลือกสรรหา พวกนี้เขาก็จะมีหน้าที่ในการปฐมนิเทศเป็นงานของคนนี้โดยตรงเลยนะ เป็นงานของหน่วยงานทรัพยากรมนุษย์โดยตรง แล้วก็สายงานโดยตรงก็คือขาย คนที่มีฐานะในหน่วยงานในการควบคุมดูแลงานนั้นๆน่ะ เช่นหัวหน้างานอย่างเงี้ยค่ะ มีหน้าที่ในการปฐมนิเทศน้องได้ ขั้นตอนในการปฐมนิเทศมองอย่างนี้จะงงใช่ไหมหนึ่งเลย คล้ายๆรู้จักกระบวนการ PDCA ป่ะ เคยสอนไปแล้วนะ PDCA มันคือวงจรเดมมิงวงจรในการบริหารงานคุณภาพอะค่ะ ขั้นตอนในการปฐมนิเทศเนี่ยคล้ายๆกับ PDCA เอามาใช้เลยหนึ่งก็คือแผนวางแผน วางแผนก่อนดำเนินการดูทำ
ได้
C check ประเมินผล แล้วก็ A action ในการแก้ไขปรับปรุง เนี่ยมันมาจาก PDCA ที่เราเคยเรียนไปครูถึงบอกว่าอะไรที่มันเป็นพื้นฐานอะพยายามสอนให้ เพราะว่ามันจะไปต่อยอดในทุกๆรายวิชาเลยอะค่ะ มันจะสามารถแบบว่าเอาไปใช้ในรายวิชาอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็น PDCA 5 4M 5 กระบวนการอะไรพวกนี้ค่ะ ที่สอนไปหรือ Input Output Process อ่ะมันจะอยู่ในทุกรายวิชาพยายามจำมันให้แม่นมันเป็นพื้นฐานอ่ะมองอย่างนี้ก็ได้จะไม่งง วางแผนก่อนเลยลำดับแรก เสร็จแล้วก็มาดำเนินการประเมินผลแล้วก็ปรับปรุงแล้วกลับนำไปวางแผนใหม่เมื่อมีการปฐมนิเทศใหม่ มันจะทำให้งานเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ระดับของการปฐมนิเทศเขาบอกว่าอันหนึ่ง การปฐมนิเทศรวมขององค์การ หมายถึงอะไร หมายถึงการปฐมนิเทศนะคะ ที่จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจในภาพรวม หมายความว่ามันมองในภาพรวมขององค์การค่ะ ก็คือปฐมนิเทศเพื่อมองในภาพรวมขององค์การ เช่นอะไรบ้าง เวลาเรานั่งปฐมนิเทศปรัชญาบริษัทก็มา ประวัติผู้บริหารทั้ง8ก็มาอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้มันจะเรียกว่าการปฐมนิเทศโดยภาพรวมขององค์การ คือเราจะรู้ทุกอย่างขององค์การโดยภาพรวมใหญ่ๆ ข้อปฏิบัติกฎระเบียบนะ ตัวอย่างเช่นถ้าข้อสอบถามว่ากฎระเบียบและข้อปฏิบัติประวัติผู้บริหารจัดเป็น ระดับของการปฐมนิเทศระดับใด ให้เราเลือกตอบการปฐมนิเทศระดับรวมขององค์การนะ ส่วนการปฐมนิเทศงาน การปฐมนิเทศงานคืออะไร การปฐมนิเทศงานแน่นอนว่าเล็กกว่านี้อยู่แล้ว การปฐมนิเทศงานจัดทำขึ้นเพื่ออธิบายปฏิบัติงานให้แก่บุคลากรใหม่ของหน่วยงาน คือโฟกัสที่งานโดยตรงเลย อันนี้จะโฟกัสที่งานโดยตรง อันนี้โดยภาพรวมจำแค่นี้พอ ต่อไปที่ครูเคยพูดว่า เอ้ย แล้วถ้าเกิดบางบริษัทมันเป็นบริษัทที่ไม่ใช่บริษัทใหญ่อะค่ะ เขาจะทำยังไง มันไม่มีการปฐมนิเทศ เนื่องจากว่าการปฐมนิเทศอะมันใช้งบประมาณในการจัดถูกปะแล้วก็คือระบบพี่เลี้ยงค่ะ ระบบพี่เลี้ยงถ้าพูดง่ายๆเลยก็พี่ดูแลน้องนั่นแหละ เราอธิความหมายเราไปอ่านเองได้นะ
น้องรุ่นพี่
การที่หน่วยงานกำหนดอย่างเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการให้บุคลากรอาวุโสที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนมีความเข้าใจในกฎระเบียบและวัฒนธรรมขององค์การหรือหน่วยงานเนี่ยมาทำหน้าที่คำแนะนำถ่ายทอดความรู้ แปลว่าสรุปง่ายๆเลยก็คือทำไม บุคลากรใช่ไหมคะที่เป็นรุ่นพี่หรือหัวหน้างานก็ได้ใครก็ได้ที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถอะแนะนำและถ่ายทอดให้คนใหม่ อันนี้เรียกว่าระบบพี่เลี้ยง สุดท้ายเพื่ออะไรก็เพื่อให้เขาปรับตัวแล้วให้งานออกมามีประสิทธิภาพเหมือนกับระบบเมื่อกี้นี้เลย แต่แค่เปลี่ยนเป็นแค่เรื่องง่ายๆ ไม่ต้องสิ้นเปลืองงบอะค่ะเขาเรียกว่าระบบพี่เลี้ยง mentor system คือระบบพี่เลี้ยงเผื่อข้อสอบถามว่า mentor system คือระบบอะไรจำไว้ว่าระบบพี่เลี้ยงอ่ะโอเค ทีนี้อาชีพและการพัฒนาอาชีพเดี๋ยวเราค่อยพูดในสัปดาห์หน้าก็ได้เนาะครูอ่ะมีงานให้ทำ ของห้องเนี้ยครูไม่แน่ใจว่าคนที่เข้าเรียนนะคะครูอ่ะให้เราอ่ะ กรอกใบ2ใบ5คะแนนไม่ต้องทำสรุปแต่คนที่ไม่เข้าเรียนให้สรุปสไลด์ด้วยน่าจะเป็นแบบนี้นะแต่ได้คะแนนก็คือ2ช่องเท่ากันคนที่มาเรียนวันนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะขานชื่อนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวครูขอกด stop record ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวหา progress chart ก่อนเดี๋ยวจะลงคะแนนให้ทุกคนนั่งสวยๆรอแป๊บนึง
งามไส้
อ่ะ ครูงามอยู่แล้วใครๆก็พูดอย่างนั้นแหละไม่ต้องชม เดี๋ยวนะคิดถึงจังเนี่ย ครูยังไงก็ได้แล้วแต่
อ่า
เอาคนที่สะดวกอะ เข้าเรียนก็ได้เพราะว่า ไม่เป็นไรใครเข้าเรียนวันนี้ก็วันนี้มีงานสองงานสองช่องใช่ไหมคะ คนที่เข้าเรียนอ่ะก็จะทำแค่งานเดียวอีกงานนึงไม่ต้องทำคือถือว่าการเข้าเรียนเป็นงานอย่างหนึ่งเหมือนกันไม่เป็นไร เดี๋ยวหาปากกาก่อนแป๊บนึงนะเนี่ยบอกให้น้ำยังไม่ได้อาบเลยนะเนี่ยอุ้ยพูดไม่ได้อัดคลิปอยู่แป๊บนึงนะ
อุ๊ย
พูดเขารู้ความจริง
วิดีโอนี้มีกลิ่น
อุ้ย
ว่าแล้วเชียว
ไม่ ห้าไม่แบบไม่สี่มิติขนาดนั้นเอาห้อง AA เอาห้อง AB ก่อนเนาะแล้วครูจะรู้ได้ไงใครอยู่บ้างครูจะเรียกทีละชื่อแล้วใครชื่อใครใครขานนะชลพฤกษ์กิตตินันธนัทโอ้โหชื่อยาวมากสุชานาถสุธิตาสรชัดอยู่ไหมเนี่ยสรชัดเมื่อกี้ฉันเห็นคุณนะ อ่ะทีพอจะขานชื่อหายเว้ย อสรชัดอ่ะหายเฉยเอาหายจริงด้วย
เสียง เสียงแล้วลืมเปิด
อ๋อ ครูก็ว่างั้นแหละตอนนี้อยู่บน10 ล้ออ่ะให้เขาละกันเขาอยู่โอเคต่อไปจรินพี่จรินเมื่อกี้เห็นนะ อยู่ไหมเนี่ย พี่จริน
ไปแล้วพี่อาจารย์ ไปแล้วครับ
อ้าว คนแก่ก็ล้อหลอกเป็นเนาะ เข้ามาแป๊บนึงแล้วแบบ ให้เราเห็นหน้ามาไงแล้วก็ออกอ่ะให้พี่เขาเถอะเขาอุตส่าห์ตั้งใจมา อ่ะพลอยลินรู้จีรัตน์อภิรดีณภัสสรอริสลาณัฐพงษ์แพรวพันธ์
มาครับ
ใครมานะณัฐพงษ์เหรอ
ณัฐพงษ์มาครับ
ณัฐพงษ์ยอแสงนะคนที่สวยๆโอเคแพรวพันธ์อลิสา
ใช่
สิริน
ค่ะ
โอ้โหอลิสาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อลิสาเขาจะสวยๆโอเคจำได้แก๊งพันปี
เอาเหรอคะ
สิรินนภาสิรินนภา
เออ
มาปะ
มาค่ะ
แต่ละคนสวยอุ้ยอย่าลืม print screen เป็นหลักฐานแป๊บนึงแอปหน้าดีๆนะอย่าทำหน้าเหวอไม่รู้นะอ่ะ1 2 3หัวใครเนี่ยเถิกๆให้ดูแต่เพดานอ่ะ อุ้ยน่ารักเดี๋ยว 1 2 3
พี่แท็กซี่หน่อยค่ะ
สวยอุ้ยมีคนบางคนอ่ะเขาแอปตลอดเวลาเลยที่เขาใส่โบชมพูอ่ะเขากลัวครูแคปเว้ย เขาแอปตลอดเวลาเลยอะ
อาจารย์ ไปเติมแป้งมาด้วย
ออกไปเติมแป้งมาเขารู้ทันไงว่าครูแคปไง แล้วก็ศิรินนภา
อาจารย์ยังไม่อาบน้ำเลย
ภัทราพรไม่มีนะซาร่าอังคณากมลวันอาภาสุวลีพรธนพร
มาค่ะ มาค่ะสุวรีพรมาค่ะ
สุวลีพรอ๋อพี่แก๊งพันปี แล้วก็ธนาพร
อืม มาค่ะ
ธนาพรคนไหนนะคะ
คนสวยๆอะ
อ๋อประธานแก๊งพันปีโอเค
โอ้โห
หมั่นไส้
กัญญาณี กัญญาณีสุภัตตากัญญาณีมีปะ
ตื่น ตื่นมาอาบน้ำเป็นตานีค่ะ
<laughs> แล้วก็สุภัตตาไม่มีนะกนกวัน สศิธรสายพินพี่สายพินอยู่
มาค่ะ
เมื่อกี้ใครทัก
สติทอนมานะคะอาจารย์
สศิธรโอเคจ้ะอ่ะต่อไปอภิวัตรศรีมาศกฎชพร
โอ้ยทำหัว
พันนิพาไกรเล็ก
มาค่ะ
รองประธานแก๊งพันปีใช่ไหมคนเนี้ย โอเค แล้วก็วิภาวัน ไม่มีนะนิระชินิชลิดา วิริยาสุริโยแพรวรุ้งกธนากรกมลรัตน์อลิสาชนาภานิธิตสุภาวันพนิชพิชา
ครับ
นันฮะ ใครวะ ก็ใครคะลืมอัดวิดีโออยู่เอาใหม่ใครคะ
นิทิศกัน
ชื่ออะไรนะคะนิธิตอ๋อคุณนิธิตหายหน้าหายตาไปนานขอเมานิดนึงได้ป่ะ progress chart คุณเนี่ยโอ้โห โล่งมากบอกตามตรงรบกวนคุณไปติดตามงานด้วยนะคะคุณนิธิตขาโอเคค่ะสุภาวรรณพนิชพิชานันทนานพวัฒน์อ่อนดีเอกราชไม่มีนะอ่ะโอเคพี่ครูให้คะแนนวันนี้หนึ่ง
อาจารย์ไม่มีชื่อหนูอ่ะ
นะ เราชื่ออะไร
จิราพรช้างโลดค่ะ
อ๋อช้างโลดช้างโลดเธออยู่อีกแผ่นเพราะว่าเธอเต็มแป๊บนึง ช้างโลดใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งซีโร่แป๊บนึง เดี๋ยวครูหาอีกแผ่นก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยวครูไล่ AA ก่อนแล้วมาจบที่ช้างโลดให้ช้างโลดอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะโยธินเมื่อกี้ครูเห็นโยธินมานี่หรือครูหลอนวะ
ค่ะ
โยธินไม่อยู่เหรอ รัชนี
ไปแล้ว
กูเห็นแวบๆนะโยธินรัชนีมาอยู่ไหมไม่อยู่นะกนกพรเจนจีรา
ไปแล้วอาจารย์
อะฮะ อะไรวะเอ้ยอะไรคะพูดผิด เราอาจจะอยู่ไม่ได้หรอกอะไรคะ โอเคไม่มีนะคะรัชนีกนกพรเจนจีราปิยชาติปพิษ ฉยา นฤมลชลดาโยธการศศิวิมลขวัญฤดีณัฐรุจาภัควัฒน์พรพันธ์
พรพันมาค่ะ
นี่ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคพรพันธ์แล้วก็ที่หลังเธอก็ตั้งหุ่นภัควัฒน์ไว้ข้างๆดิ เสาวพล ทิพากรช้างโลด อยู่ปะเนี่ย
มาค่ะ มาอยู่ค่ะ
ทิพากรไม่อยู่นะสศิธรมีไหม ทั้งห้องมีเช็ค2คนก็คือพรพันธ์กับจิราพรช้างโลดโอเค อันนี้ครูลงคะแนนให้แล้วนะคะเราไม่ต้องทำงานสรุปคนที่ลงคะแนนไปแล้วเพื่อนที่ไม่เข้าให้ไปสรุปแต่พวกเราไม่ต้องไปสรุปนะไปทำแค่งานเดียววันนี้มี10คะแนน2ช่องช่องแรกก็คืองานนี้ช่องที่2ก็คือไปเขียนหรือไปปริ้นหรือจะอะไรก็ได้ทำให้มันมีอ่ะไม่ว่ากันใครอยู่บนสะพานภูมิพลอ่ะสรชัดเหรอ อ่ะทีนี้เราก็สรชัด คุยด้วยก็ไม่คุยทีฉันไม่คุยมึงก็คุย
อาจารย์เช็คชื่อพี่ไปยัง
พี่สายพินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
พอดีเมื่อกี้หัวหน้าอยู่
เข้าใจว่าแอบเพราะได้ยินเสียงเมาท์มอยหมดแล้วเมื่อกี้นี้ก็เลยแบบโอ้พี่สายพินน่ากำลังจะแบบอะไรอยู่สักอย่างไม่เป็นไรโอเคทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเราวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครูไม่รบกวนเวลาเผื่อคาบอื่นนะเขาเรียนต่อเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าโอเคไหม บ๊ายบายทุกคนขอบคุณค่ะ
โอเค
อาจารย์คะ
ฮะ
อาจารย์คะ
จ๋า
ไอ้กรอกอันเนี้ยให้กรอกสองใบเลยเหรอคะ
เย่ถูกต้องแต่ว่าหนึ่งคนทำแค่ชุดเดียวนะไอ้สองคนทำแค่หนึ่งชุดเช่นเราจับคู่กับใครเราก็ใส่ชื่อสองคนช่วยกันทำไปเลยจะแบ่งกันคนละใบก็ได้แต่ไม่ต้องทำสองชุดนะสองคนต่อหนึ่งชุด
สองคนต่อหนึ่งชุด
แล้วถ้าไม่มีคู่ แล้วถ้าไม่มีคู่นี่ทำคนเดียว
ไม่มีคู่ yes ถูกต้อง
สองใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วไม่มีคู่ทำคนเดียวแต่ครูแนะนำให้มีคู่เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
อ๋อ
คือถ้าหนูมีคู่หนูก็ทำกับภัควัตคนละชุดใช่ไหมคะอาจารย์ภัควัตก็ไม่ต้องไปสรุป
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่อะไรวะงงแล้วเดี๋ยวก่อนนะคะภัควัตงงภัควัตกับพรพันธ์ทำคู่กันใช่ไหม
โอ้
ใช่ค่ะ
พรพันธ์ก็ทำงานให้มันไปเลยมันก็จะมีชื่อด้วยแต่พรพันธ์ไม่ต้องสรุปเพราะพรพันธ์มีคะแนนเก๋ๆอยู่แล้วแต่ภัควัตเนี่ยมันต้องมาสรุปซึ่งสงสัยเราก็คงต้องทำให้มันอยู่ดีแหละ
อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่แล้ววิชาอื่นเป็นไงบ้างอุ้ยเมาไม่ได้แป๊บนึงนะเพราะว่าเราวิดีโออยู่เราโอเคอยู่ใช่ไหมเขาเรียนกันป้าวิชาอื่นอะ
หนูอยาก
ไม่
ทราบว่าหนูไม่เข้าใจเลย
จริงเหรอ
มันมีอยู่วิชาเดียวอาจารย์รู้สึกว่าหนูไม่โอเคทำไมหนูต้องมาเรียนวิชานี้ด้วยทั้งๆที่หนูเรียนการจัดการอันนี้หนูสงสัยนะ
แล้วก็
ว่ามัน
รู้เลยวิชาอะไร
วิชาเดียว กว่าอะ
วิชาอะไรวะ
หัวใจเดียวกัน หัวอกเดียวกัน
วิชา
ยาศาสตร์
อะไรครูสงสัย
วิทยาศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวครูแป๊บนึงนะทำอ๋อเราก็เลยแบบว่ามันเป็นไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงครู
อ๋ออาจารย์
stop วิดีโอก่อนแป๊บนึง